สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาแนะนำโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับย่านถนนพระราม 6 อยู่ ประมาณแยกปฏิพัฒน์ ตัดกับถนนพระราม 6 นะครับ เป็นโรงแรมชื่อว่าโรงแรมแกรนด์ทาวเวอร์อินนะครับ ก็ห้องที่นี่ก็สวยใช้ได้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับ อันนี้เราลงลิฟต์ชั้น 12 นะครับ จริงๆเนี่ย ตรงนี้เป็นทางเดินประตูเนี่ยต้องมี ช่องคีย์การ์ดใส่นะครับ ชั้นใครชั้นมันแต่อันนี้เขาเปิดเอาไว้ ทางเดินตรงนี้เนี่ยก็ ติดแอร์เลยนะครับ เป็นช่องที่ เปิด air condition ตลอดทางเลยนะครับ ก็จะเย็น ทางเดินนี้จะเย็นเลยนะครับ มาถึงก็เอาการ์ดใส่ ดึง พอเข้ามาในห้องแล้วก็ ห้องสวยครับจริงๆแล้วคืนนี้ผมนอนมาแล้วห้องมันก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับแต่ว่าลืมถ่ายมาวันแรกพอดีผมมาสัมมนาคืนนึงก็พันต้นๆบางทีก็ลดเหลือ900นะครับถือว่าเป็นโรงแรมที่ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปก็ เสียบการ์ดก่อน เสียบไม่เจอมัวแต่มองกล้องมองไม่เห็นนะครับ เสียบการ์ดเสร็จไฟก็ติดนะครับไฟก็ติดแล้วก็ ก็จะเห็นห้องน้ำจะสังเกตได้ว่าห้องน้ำที่นี่นะครับ ยังมี อ่างให้แช่อยู่นะครับ เนี่ยแต่อ่างก็จะเล็กไปนิดนึงนะครับ โรงแรมก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับคืนพันต้นๆผมคิดว่าก็สวยดีถ้าใครผ่านมาพักแถว ผ่านมาแถวสะพานควายนะปฏิพัฒน์หรือพระราม 6เนี่ยก็ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับชื่อว่าโรงแรม แกรนด์ทาวเวอร์อินนะครับนี่ครับก็จะเห็น เข้ามาก็ มีโต๊ะนะครับมีกระจก นะครับ มีเตียงสองเตียงอันนี้ก็จะยุ่งไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยผ่านการนอนมาคืนนึงแล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะ วิวเป็นอย่างนี้เลยวิวเป็นทางด่วนพระราม 6เลยนะครับ มีราวตากผ้าด้วยนะ นี่ครับ มีราวตากผ้าให้ด้วย คืนละ ประมาณพันต้นๆนะครับพอดีผมไม่ได้จ่ายเองอะรอบนี้พอดีผมมาสัมมนานะครับก็เลยขึ้นมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็จะเห็นเป็นวิว ทางด่วนเลยนะครับ แล้วใกล้ๆนู้นก็จะเห็นตึกใบหยกนะ กลางคืนนี่ก็วิวสวยใช้ได้เลยครับ ถัดมาด้านนี้นะครับก็จะ มีโต๊ะให้นั่งทานอะไร ทานเครื่องดื่มนะครับทานอะไรเล่นๆนะครับก็จะมีโคมไฟตรงนี้ถ้าถ่ายกลางคืนก็จะเห็นไฟสว่างเลย ไฟก็มีหลายจุดนะครับ หัวน้อยนั่น อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีทีวี ถือว่าใช้ได้ครับเป็นห้องที่โปร่งน่าพักนะครับแล้วก็วิว ผมอยู่ชั้น12ที่นี่มีทั้งหมด24ชั้นครับ นี่ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบของ ห้องพักของผมนะครับ พันต้นๆก็ถือว่าห้องยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ โดยปกติเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า เขาให้กันขนาดนี้เลยจริงหรือเปล่า ให้น้ำขวดใหญ่เนี่ยให้4ขวดเลยนะครับแต่ว่า อันอาจจะเป็นกรุ๊ปสัมมนาของผมก็เลยได้มานะครับ เพราะตามโรงแรมทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยก็ จะให้กันแค่2ขวดเล็กนะครับที่ดื่มนะครับที่นี่มีแก้วกาแฟให้นะครับมีแก้วกาแฟให้ แล้วก็มีกาน้ำร้อนนะครับมีแก้วดื่มน้ำนะครับ มีครีม โลชั่นอะไรสักอย่างเนี่ยจำได้แล้ว อ่านเมื่อเช้าคือ body white อะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ ห้องน้ำดูอีกทีนะครับ เป็นห้อง เขตปลอดบุหรี่นะครับที่นี่ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ก็จะมีกฎต่างๆนะครับในเรื่องห้ามใช้นู่นห้ามใช้นี่ นะครับแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่นะครับก็ต้องอ่านก่อนที่เข้าพักโรงแรมไหนนะครับ ก็ ต้องอ่านก่อนนะครับเพื่อไม่ทำผิดกฎระเบียบของ ห้องพักนั้นๆนะครับไม่งั้นมันก็จะต้องโดนในเรื่องของค่าปรับนะครับ แอร์ก็เย็นฉ่ำเลยนะครับเนี่ยปรับตรงนี้ นะครับบิดแบบนี้ก็จะ ไม่ค่อย อุ่นขึ้นมาหน่อยครับบิดนี้ก็ สุดๆนี้ก็เย็นฉ่ำเลยนะครับทั้งคืนเลย นะครับ แล้วก็ อะไรอีกนะครับมีตู้เสื้อผ้า นะครับมี ไม้แขวนนะครับ ตรงนี้ เคยใช้กันไหม เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการใช้ตู้เซฟ ตามโรงแรมก็จะมีตู้เซฟให้ใช้นะครับก็จะมีตู้เซฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ใช้ยังไงนะครับมันยังไม่ล็อกเนาะ ปิดเข้าไปก่อนนะครับเราจะต้องตั้งรหัสเอง เดี๋ยวจะสอนใช้นะครับ ก็หลายๆคนใช้ไปแล้วก็อย่ามาว่ากันนะครับผมจะสอนเฉพาะคนที่ ไม่เคยใช้นะครับมาถึงปุ๊บพอ ตอนนี้มันไม่ล็อกนะครับเราปิดเข้าไปมันยังไม่ล็อก เราก็ต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับตัวเคลียร์ นี่นะครับมันจะเขียนว่าเคลียร์นี่ เห็นหรือเปล่าดอกจันนี่แหละมันเคลียร์ ตัวดอกจันนี่แหละพอเคลียร์ปุ๊บ ตั้งรหัสได้เลยครับ ตั้งอะไรดี1 1 2 9แล้วก็กดตัวนี้ครับเขียนว่าล็อก มันเขียนว่าล็อก ตอนนี้นะครับ ดึงไม่ออกแล้วนะครับ เราเคลียร์ไปแล้วตั้งรหัสใหม่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ารหัสที่อยู่กับโรงแรมเนี่ยเขาตั้งรหัสอะไรมาแต่เนี่ยคือ โอเคครับ ก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดึงไม่ออกแล้วนะครับ ก็ตั้งรหัสใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็กดรหัสเดิมมันก็จะเปิดล็อกให้เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับสำหรับเซฟของที่โรงแรมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาย่านแยกปฏิพัฒน์นะครับ หรือว่าทางด่วนพระราม 6 นะครับ ก็แวะมาพักดูนะครับแกรนด์ทาวเวอร์อินก็วิวสวยดีนะครับ นี่นะครับมีตึกนะครับเราจะเห็นตึกใบหยกไกลๆนู่นนะครับ ก็ไม่ไกลมากอะมันอยู่สูงมันก็เลยเห็นชัดนะครับ ดูวิวบรรยากาศรอบๆของแกรนด์ทาวเวอร์อินนะครับ ก็ถือเป็นโรงแรมที่ใช้ได้ครับ มีราวตากผ้าให้นะครับ มีเตียงสองเตียงนะครับ มีทีวี มีโซฟานะครับ ก็คงจะมาแนะนำกันเท่านี้แหละครับ ในวันนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แค่อยากจะแนะนำของคนที่แนะนำโรงแรมที่อยู่ย่านพระราม 6 นะครับสำหรับใครที่ผ่านมาในย่านบางซื่อนะครับจตุจักรหมอชิตก็เป็นจุดที่ใกล้เคียงนะครับ ก็ถือว่าเห็นบรรยากาศในห้องแล้ว ถ้าชอบก็ลองแวะมาพักดูนะครับ เท่านี้นะครับ วันนี้ก็คงจะไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ